อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเกี่ยวกับสตอรี่ประจำวันของผมมูซา ที่แบบว่าเดินทางมาทำงานที่กระบี่ ก็คือจากกรุงเทพ มาทำงานที่กระบี่ คือมานะมา ก็เดี๋ยวผมไว้ผมทำคลิปที่แบบว่าทำไมผมถึงเลือกที่จะมาทำงานที่นี่แล้วกันนะ ก็ประมาณว่ามีแรงจูงใจอะไรถึงอยากจะมาที่นี่ เพราะอะไรทำไมต้องมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวผมจะทำไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วก็เอาไว้บอกว่าเหตุผลอะไรที่ผมตัดสินใจมา โอเค วันนี้ผมก็จะมา ถ่ายสตอรี่ประจำวันเหมือนเดิม การเดินทาง1วัน ประสบการณ์1วันที่ผ่านไปของผมมีอะไรบ้าง โอเค ก็ไปเริ่มกันเลยกับสตอรี่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2565 นะ ก็โอเค อันนี้คือตื่นนอน ผมก็จะถ่ายวิดีโอทุกเช้าอ่ะ ผมจะพยายามจะทำให้มันได้ทุกเช้าอะนะ แล้วก็เก็บที่นอน อยู่ทหารนะ ก็ต้องเก็บแบบนี้แหละ แต่ลักษณะมันแตกต่างกัน โอเค อันนี้ก็เป็นประตูด้านหลัง ของที่พักกันนะ ก็อันนี้เป็นชุดที่ผมจัดเตรียมไว้ ซูชิ เอาไว้ใช้ เสื้อกางเกง กางเกงในถุงเท้า ก็คือไม่ต้องไปแบบ คอยหาตอนเช้าอะไรเงี้ย ก็คือจัดเตรียมไว้เลย ผมก็จะไปละหมาด โอเค อันนี้ถ้าเป็นตีสี่นะ ผมจะละหมาดตะฮัจญุดกับวิเตสนะ ก็คือว่า ผมจะละหมาดตะฮัจญุดกับวิเตสตอนนี้ ตอนตีสี่ ละหมาดเสร็จผมก็จะพับ ให้เรียบร้อย ก็จะแสดงว่าเนี่ยผมละหมาด ตะฮัจญุดวิเตสปุ๊บ แล้วผมก็ทิ้งเวลาไว้แป๊บหนึ่ง เพราะมันมีเวลา ผมก็จะตัดวิดีโอ แล้วจากนั้นผมก็จะละหมาดซุบฮีต่อ ละหมาดซุบฮีเสร็จผมก็จะแต่งตัวละ เพื่อที่จะเตรียมออกไปข้างนอก อันนี้ผมก็จะ เป็นน้ำหอมนะ ชิมาโน่นะ แล้วผมก็จะทาครีม กันแดดหน่อยเดี๋ยวตัวดำนะ เพราะว่า แดดที่นี่แรง ผมกลัวจะตัวดำซะก่อน <laughs> ไม่รู้ทันไหม โอเค ผมก็จะทาครีมแบบนี้ เมื่อกี้พอดีเลย บางฮาฟิซเข้ามา ก็อันนี้คือตอนเช้าแล้วผมก็มาอัพโหลดวิดีโอ คือเร่งรีบมากกับชีวิตตอนเนี้ย <laughs> เพราะว่าจะออกไปข้างนอกด้วย ก็คือวันนี้วันหยุดของผมนะ วันอังคาร โอเค ผมก็จะเตรียมตัว เพื่อที่จะเอาของใช้ที่สำคัญออกไปที่ รีสอร์ทแหละที่ผมต้องใช้งาน ผมก็จะมาวอร์มออกกำลังกายหน่อย เพราะว่ายืดเส้นอ่ะ ยืดเส้นพอที่เราไม่ได้ใช้งานมันตึงใช่ไหม ถ้าเราไปยกของหนักๆอ่ะ มันก็จะแบบฉีกขาดได้ง่าย เอ็นอะนะ มันจะบาดเจ็บ ผมก็เลยต้องมายืดเส้นก่อน การยืดเส้นอ่ะมันทำให้กล้ามเนื้อเราพร้อมกับการใช้งาน มันเหมือนกับว่าเครื่องยนต์อ่ะ เรายังต้องสตาร์ทก่อนเดินทางใช่ไหม ร่างกายคนเราก็เช่นกัน ถ้าเราใช้งานเลยโดยที่แบบว่าไม่ได้วอร์มก่อน มันก็จะเกิดอาการบาดเจ็บที่ได้ง่ายกว่า ก็คือผมอยู่ทหารเขาก็จะ ธรรมดาแหละ ชีวิตมันก็จะประมาณนี้ คือการออกกำลังกายร่างกายมันต้องแข็งแรงเป็นหลักนะ คือคนเรา ผมพูดจากความคิดของตัวเองนะ เพราะว่าถ้าสุขภาพดี หัวใจดีทุกอย่างดีผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรา ทำอะไรแล้วมันก็จะมีความสุขนะ มันเหมือนกับหัวใจหลักอะ แต่ถ้าว่าร่างกายไม่ดี มันก็ ส่งผลเสียให้กับร่างกายเยอะนะ ไม่ได้ความสุขด้วย ก็ประมาณนี้นะร่างกายเพราะว่าผมต้องออกกำลังกายไม่งั้น มันจะยากอะเพราะว่าผมมาอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วมันพอเป็นอะไรไปแล้วมันจะลำบาก ผมก็เลยต้องพยายาม active ตัวเองตลอดให้ พยายามฟิตไว้ตลอด เพราะว่าถ้าเป็นอะไรมามันจะ ไม่หนักมาก แต่ถ้าออกกำลังกายไม่ค่อยเป็นหรอกผมสังเกตแล้ว ก็สวัสดีตอนเช้านะ โอเค ผมก็จะไขกุญแจออกไว้เตรียมตัวที่จะออกเดินทางแล้ว ผมก็จะจักรยานออกไว้ข้างนอกละเอาจักรยานออกไปไว้ข้างนอกก่อน แล้วก็เตรียมรองเท้าไปวางไว้ คือแบบเนี้ยมันไม่ใช่ทุกวันหรอก คือบางวันผมก็จะใส่รองเท้าเตรียมจักรยานมันแล้วแต่บางวันนะ แต่คืออันนี้คือสตอรี่ประจำวันของผม ผมก็จะเล่าเท่าที่แบบผมเห็นรายละเอียด
ไปด้านไหนดี ซ้าย หรือว่าด้านขวา
โอเค ผมก็จะออกมาทางด้านหน้านะ คือผมจะเรียกทางนี้ว่าเป็นทางด้านหน้าแล้วกัน คือมันเป็นซอยก้านสุเหร่าและไอ้แมวตัวเนี้ยผมถือโทรศัพท์ข้างนึงแล้วก็ปั่นจักรยานข้างนึง เกือบล้มมาตัวผมเหยียบไปในล้มแน่นอน
ผมว่าจะ เอาไม้ ขาตั้งกล้องไปต่อให้มันยาว แต่ทีนี้ลืมไปว่า ไฟล์จะเต็ม เดี๋ยวไปอัปโหลดกันดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำ
ก็เจอแมวเขา วันนี้แมวเยอะเลยดูดิ ผมก็ผ่านมาเห็นพอดีมันยืนมอง มันนั่งมองด้วย โอเค นี่คือหน้าซอยที่เราอยู่นะ เอานางซอย4
ตอนนี้เหลือแค่ 6% เดี๋ยวผมจะถ่ายทีเดียวแค่ รีสอร์ทเลย
ก็ถึงทางลงละ ผมก็ปล่อยมือเลย ก็ผมมันพวกเนี้ยบ้านิดนึง บ้าบอ <laughs> แต่ว่า มันท้าทายดีนะ ผมรู้สึกว่ามันท้าทายดี ผมก็เลย ทำอ่ะ ล้มก็คือล้ม ไม่เป็นไร เจ็บไปแค่นั้นเอง แต่ผมรู้สึกว่าชีวิต
โอเคผมถึงห้องช่างแล้ววันนี้ 6:40 ถึงอะ ปกติต้องออกนะ 40 ก็ผมรีบมาอัปโหลดวิดีโอแล้วก็ นั่นแหละ มันเต็มไป ผมก็จะไม่ได้ถ่ายตอนกินข้าวแล้วก็ ตอนเอารถไปเก็บก็จะ รออัปโหลดวิดีโอเลยแล้วกัน
มันต้องท้าทายชีวิตนะ โอเคก็กินข้าวกันดีกว่า ปลานี้อร่อยมาก
โอเคเลยแบบ นั่งกินข้าวช้าๆแล้วก็ มองบรรยากาศไปรอบๆก็มีความสุขอะ จริง แค่เนี้ยแหละพอแล้ว
ผมมานั่งดูตัวเองมาครั้งยังรู้สึกว่าตัวเองพูดเยอะเลย แต่ก็ยังว่านะ ถ้าไม่พูดไม่เก็บไว้เป็นวิดีโอมันก็ เลือนหายไปเป็นแค่ช่วงเวลาช่วงหนึ่งอะนะ ผมว่าคนก็คง ดูแล้วก็คงคิด อาจจะแบบอยากจะเก็บไว้เป็นบ้างเป็นความทรงจำ แต่ผมว่าดีมาก แต่เดี๋ยวนี้ Facebook ก็ทำให้เรา ได้เก็บข้อมูลมาเยอะเหมือนกันนะ เช่นแบบสตอรี่ประจำวันอย่างเงี้ย นั่นแหละผมได้แรงบันดาลใจมาจากตรงนั้นด้วยส่วนหนึ่ง
บอกให้แล้วเดี๋ยวรอเขามาให้
ก็คืออยากจะเก็บไว้เป็นความทรงจำมาแหละ อันนั้นคือ ส่วนหนึ่งเลย โอเคผมเจอต้นไม้มีขนนะ ไม่รู้ว่าต้นอะไร วันนี้ผมก็จะมา ทำความสะอาด เจ้าตัวถังกรองน้ำที่สระน้ำนะ โอเค อันนี้ก็คือลูกแก้วที่เอาไว้ดู ว่ามันสะอาดหรือยัง เราก็จะดูตามนี้เลย อันนี้คือมันขุ่นนะ ถ้าใสนี่คือต้องใสเลยแหละ อันนี้ก็คือความสกปรกในสระน้ำนะ อันนี้คือใสแหละ เริ่มใสขึ้นมาหน่อยนึง อันนี้เราก็จะ black มันถ้าพูดภาษาอังกฤษมันก็คือทำความสะอาดแหละ ประมาณนั้น แต่ล้างต่างพอล้างเสร็จปุ๊บเราก็จะโยกมาที่ลิ้น ก็คือตัวนี้ก็จะเป็น ถังต่อถังนะ ก็คือถ้าทำความสะอาดถังหนึ่งอีกถังนึงก็ต้องปิด โอเค มันใช้ได้ละ ขาว ผมก็จะปรับไปที่ออโต้ เพื่อที่ทำงานให้มันออโต้ไปเลย โอเค อันนี้ก็เป็น บังซัน ก็จะมาตรวจค่า pH น้ำกัน ก็หยดประมาณ 4-5 หยดอ่ะ อันเนี้ย ตัวเช็คสภาพน้ำ แล้วแต่คนนะ ถ้าบางซันก็จะให้ผมหยดแค่3หยด ไปเจอ เต้าอะไรเนี่ย เต้ากบอะ <laughs> ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเรียกกันยังไง แล้วก็มาเจอต้นกล้วยไม้มันเกาะกับเสาเหล็ก
7 โมงแหละ เดี๋ยวไปละหมาดก่อน ละหมาดแล้วก็ลงมากินข้าว ก็ ละหมาดดูอา มันดีนะ ก็บาบาลีพูดไว้เยอะเลย ละหมาดกัน
กินข้าวกัน ข้าวกลางวัน อยู่นี่ก็ดีนะ เรื่องแบบนี้ กินเสร็จก็แปรงฟัน แล้วก็
ได้หมวกใส่และกันแดด ไปบีชกัน
ออกไปข้างนอกกัน ไปอันดามัน ก็อีกที่หนึ่งนี่มาออฟ้ฟิศ
โอ <laughs> เยอะจังอะบัง อะไรบัง
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะที่ผมเดินทางไป มาเอาทินเนอร์ มาเอาสี โอเคก็ขึ้นลิฟต์ สภาพ บังออฟฟิศพาแว้นนะวันนี้ แกขับรถน่ากลัว อันนี้ก็เป็นห้องช่างอีกที่หนึ่งนะ ก็คือที่อันดามันแหละ อันนี้ผมไปก็ ใครมาเขียนนะ ผมก็แอบเห็นแล้วก็ถ่ายมา ลองไปอ่านดู ลองไปย้อนอ่านดูได้นะ ว่ามันเขียนว่าอะไร โอเค กับข้าวตอนเย็น
มะน่ารักอ่ะ <laughs>
ก็เลิกงานเสร็จผมก็จะแปรงฟันไปเลย
บ้าน ก็ 5:05 แต่ว่าตู้มันช้ากว่า5 นาทีก็เลยแต่ถอดเสื้อไว้นี่ เดี๋ยวยับไง <laughs>
กลับบ้านกันดีกว่า ก็เป็นระหว่างทางที่ผมกลับบ้านนะ กลับห้องพักอะ ไม่ได้กลับบ้าน ก็บรรยากาศประมาณนี้เลย เส้นทางที่ผมเจอ แล้วผมก็แวะไปเห็นป้าย
โอเค
โอเค ถึงก็ไป อันนี้คือข้าวที่เราจะเอามากินแก้บวชแหละ ถ้าผมตอนเย็นน่ะแน่นอนเลย แก้บวช น่าจะตรงกับวันศุกร์กันแหละ ผมอัพโหลดวิดีโอนี่วันอังคารแล้ว โอ้ ข้ามวันเยอะแยะ โอเค ก็ติดเป้าหมายหน่อย ผมแบบเยอะอะ อยู่บ้านอะ ผมติดแบบข้างฝานี่เยอะมาก ผมชอบนะ เวลาที่แบบเราเห็น คือสมองเรามันจะทำให้เราแบบ ถ้าภาพที่เราตั้งไว้อะ เราไม่ได้ทำอะไรที่มันสอดคล้องกับภาพที่ตั้งไว้อะ เขาเรียกว่าอะไรสมองมันจะแบบบอกว่าเอ้ยแกไม่ทำในสิ่งที่แกตั้งใจไว้นะพยายามทำนะอะไรเงี้ยมันจะเป็นตัวกระตุ้น แกยังรักกองทัพอยู่นะก็ชอบอ่ะผมก็เลยเก็บมาด้วย อันนี้ก็เป็นเป้าหมายของผมงั้นผมก็ขอจบสตอรี่เอาไว้ประมาณนี้นะ สำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณสำหรับการติดตามนะ ก็ไว้พบกันสตอรี่หน้า ก็ขออัลลอฮ์คุ้มครองทุกคนนะครับ บ๊ายบาย